ขาอัยวาอัยวายิงฟันให้หม่ามีดูหน่อยอัยวาอัยวา
นี่นี่ยิงฟันให้หมดนี้
ทางนี้ค่ะยิงฟัน
โธ่เวลายกก้นเขาเป็นอย่างนี้ตลอด
อัยวายิงฟันให้หม่ามีดูหน่อยอัยวา
อืม
อัยวายิงฟันหน่อย
นี่ไหนยิ้มฟันให้พ่อดูหน่อยได้ไหมคะ อืมยิ้มหวานอ่ะยิ้มหวานให้พ่อดูหน่อยนะ
ยิงฟันให้พ่อดูสิ
อัยวายิ้มหน่อย
อย่ายิง ฟันหน่อยอัญญายิงฟัน
น้องพี่อยู่เดี๋ยวนี้ อัยวาอัยวายิงฟันให้หม่ามีดูหน่อยอัยวาอัยวา
นี่นี่ยิงฟันให้หมดนี้
ทางนี้ค่ะยิงฟัน
โธ่เวลายกก้นเขาเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
อัยวายิงฟัน หนีทำไมอ่ะ เขาเดินหนีอัยวายิงฟันให้หม่ามีดูหน่อยอัยวา
อืม
อัยวายิงฟันหน่อย
นี่ไหนยิ้มฟันให้พ่อดูหน่อยได้ไหมคะ อืมยิ้มหวานอ่ะยิ้มหวานให้พ่อดูหน่อยนะ
ยิงฟันให้พ่อดูสิ
อัยวายิ้มหน่อย
อย่ายิง ฟันหน่อยอัญญายิงฟัน
ไออัญญา อัญญาขา อัญญา อัญญา เดี๋ยวมีหยิบให้อัญญายิงฟันให้มีกัน ยิงฟันยิ้มหวานให้มีหน่อย ยิ้มหวาน เอาบอล เอ้ยอย่าจับสิ อัญญาระวังนะ โอ้โห อัญญาทำอะไร ไอ้ไม่เอาไม่เล่นน้ำลาย น้องพี
น้องพี่หยุดเดี๋ยวนี้ เอ้าชนทำไมล่ะคะ
พี่คะพี่คะทำไมเราก็แบบเขาตามเอง
เขาตามเองตรงไหนแล้วหนูจับเขาอยู่
เช็ด
เช็ดเช็ดโต๊ะ
เช็ดพื้นเช็ดพื้น
เช็ดพื้นเสร็จแล้วก็มาเช็ดปากลูกเช็ดอุ้ยยุงละยุงละ
เช็ดมือเช็ดมือลูกเช็ด
ยุงมา
อัญญาเช็ดมือเร็วเช็ด
ใช่ไหมใช่ไหม
เช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะ
มือก่อน
เช็ดโต๊ะก่อนเช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะ
เช็ดโต๊ะไง
อืมเช็ดปากด้วยเช็ดปาก
พี่นุ้ย
เช็ดปากก็ยังเช็ดปากพอแล้วพอก่อน
สวนสวน
พอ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  อ่ะอันนี้เช็ด
เอาใส่แล้วกัน
เช็ดปากลูก เช็ดปากด้วยเช็ดปาก
โอ้เสือ
ไม่เอาเช็ดปากยังไม่ได้
แล้วพี่เปิดก่อน
เขาเห็นเสือเอาชี้เลย ไหนลองเสือร้องไงเสือร้องไงให้รู้ฟังสิ
อันนี้ไง
เสือร้องแบบเงียบ
ได้ อะไร
อันเนี้ย
โอเคโอเคโอเค มองหมามีก่อนมองหมามีเอาไปให้หมามีเอาไปให้หมามีให้หมามี
อัญญา
ๆเอาไปทิ้งเหรอคะ ทิ้ง
อะไร
เช็ดโต๊ะก่อนสิยังเช็ดไม่เสร็จเลยค่ะยังเลอะอยู่เลย
เช็ดมือด้วยเช็ดมือเช็ดมือ เช็ดมือก่อนเช็ดมือ เช็ดมือก่อนลูกเช็ดมือ เช็ดมือก่อน เช็ดมือเช็ดมือไงคะลูกเช็ดมือ
ไม่ได้เรื่องละ